ใครที่กำลังทานยานอนหลับอยู่ตอนนี้บ้างคะ แล้วคุณคิดไหมคะว่าเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยยิ่งทานทำไมฉันรู้ยิ่งรู้สึกว่าตื่นมาไม่มีพลังไม่สดชื่น อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนบางคนเหมือนซอมซอมบี้เลยนะมีคนมาเล่าให้ฟังนะคะ และจินตนาการว่าถ้ากินอย่างนี้ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะ สวัสดีค่ะ ลูกหวายนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นนักบำบัดด้านการนอนนะคะ ที่ช่วยผู้คนมาประมาณสักพันกับคนและประมาณสักสิบปีแล้ว ให้เขากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขขึ้น เพราะว่าเขาสามารถนอนดีมีคุณภาพค่ะ ก็วันนี้นะคะมาดูสาเหตุละกันว่าทำไมทานยานอนหลับแล้วเหมือนไม่ได้นอนนะคะ มันคืออะไร เพราะว่าฤทธิ์ของยานอนหลับอะค่ะ มันมีฤทธิ์ในการกดสมองแล้วก็กดประสาทของคุณ คุณจึงไม่สามารถนอนแบบมีคุณภาพได้ Deep Sleep มันไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะผู้ป่วยนะคะ ที่มีอาการเช่น Sleep Apnea แล้วก็นอนกรนนะคะ ภาวะหยุดหายใจในขณะนอนหลับ มันจะยิ่งกดสมองของคุณนะคะ ไม่สามารถรับออกซิเจนในขณะที่นอนได้ คุณจะยิ่งมีโอกาสการเกิดการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ ถ้าใครเป็นนะคะ ปรึกษาแพทย์ด่วนเพื่อรักษาอาการนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เป็นก็โชคดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่คุณกินยานอนหลับ คุณก็จะต้องรับ การถูกกดประสาทแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งอะไร นั่นก็คือมันจะมีผลค่ะ ต่อระบบภายในร่างกายคุณหมดเลย มันจะแปรปรวนนะคะ มันคืออะไรบ้าง เช่นเมื่อคุณทานไปแล้ว มันจะกดประสาทของคุณ กดสมองของคุณ มันจะส่งผลต่อระบบหัวใจของคุณค่ะ ระบบอวัยวะทุกๆส่วนในร่างกายจะผิดปกติหมดเลยนะคะ มันน่ากลัวมาก และที่สำคัญ ถ้าคุณกินต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันจะยิ่งทำให้คุณดื้อยา ดื้อยาแล้วไม่เท่าไหร่นะคะ ทานน้อยๆไม่ได้แล้ว เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณจะติดมันค่ะ ออกจากวงจรนี้ไม่ได้ แล้วยิ่งกดสมอง สมองคุณก็จะเสื่อมไม่ทันแก่ สมองจะเริ่มเสื่อมความจำช้าลงนะคะ แล้วมีผลกระทบต่อชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แหวนเอาวิธีการแก้ปัญหามาให้ อย่างแรกเลย อยากให้คุณกลับมามีพลังภายในค่ะ คุณต้องบอกรักตัวเองบ่อยๆ คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองว่าฉันเข้มแข็ง ฉันรักตัวของฉันเอง ฉันเห็นแล้วค่ะว่าความเครียดความวิตกกังวลมันทำลายตัวฉัน กลับมานะ กลับมา กลับมาบอกรักตัวเองนะคะ แล้วคุณก็บอกตัวเองได้ว่าฉันสามารถนอนดีมีคุณภาพ ฉันรักตัวของฉันเองนะ เมื่อคุณรักตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมนะ คุณจะหาวิธีค่ะ สมองคุณจะหาวิธีเลยค่ะว่า เฮ้ย โอเค ก่อนนอนเนี่ย ฉันจะไม่เล่นโทรศัพท์ ฉันจะไม่เล่นมือถือ ฉันจะปล่อยวางทุกๆอย่าง ฉันจะมานั่งสมาธิ ฉันจะมาสวดมนต์ ฉันจะมาฟังคลื่นเสียงบำบัดนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน